เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะเจ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
ไม่หยุดเลย
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ใครจะไป ก็เก็บเต็นท์กันเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อนะครับเพื่อนๆติดตามว่าเราจะไปที่ไหนต่อยังไงนะครับครูตั๊กย้ายไปนั่งข้างหลังละ อ่าพี่โรสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวออกเดินทางจากที่นี่ครับ เอากุญแจไปคืนครับเช็คเอาท์เช็คเอาท์ ซื้อเครื่องดื่มใส่รถเดี๋ยวขับออกไป ฝ่าผืนป่าอะไรอีกไกลครับ โอ้
น้ำมะม่วง อร่อยมากที่นี่ทำ ทำคุณตั๊กติดใจค่ะ
ออกมาได้ แป๊บหนึ่งก็ มาเจอร้านของชาวบ้านฮะ พอดีปล่อยครูตั๊กลงเพราะว่าถนนมัน ดูดูไม่น่าจะ ผมไม่น่าจะลงไปอ่ะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเกิด ไม่ปลอดภัยนะฮะ อ่า ครูตั๊กมายงชิดโลเท่าไหร่นะ ห้าสิบ อ๋อพี่ขายถุงละโลเหรอฮะ อ๋อมามายงชิดของของปลูกเอง อ๋อนี่นี่พันธุ์อะไรครับ
อืม อืม
พันธุ์ไข่เนาะหวานไหม หวานไหม อมเปรี้ยวเนาะ อ่าอ่าอ่าซื้อไปคุณห้าสิบบาทเนาะ อ่าอ่าซื้อไป ซื้อไปเป็นของฝากซื้อไปหลายๆถุงคุณ คุณคุณจะซื้อกี่ถุง
กินฟรี
ห้าถุงอ่า ก็ มาทานชิมมะยงชิดของ
มะยง
ทางป่าละอูบ้างครับเขาปลูกสวนอยู่ที่นี่
ปลาโอ
เขาบอกพันไข่พันไข่ก็แปลว่าลูกเท่าไข่ อ่า เอาเอากล้องไปถ่ายแม่ค้าให้แม่ค้าถือสองพวงไข่
ดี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 
หน้าปกหน่อยอ่าไปสัมภาษณ์แม่ค้าหน่อยนะคุณตั๊ก
อ่าอ่าให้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 
โอ้ ยเอาแม่ค้าไปนางแบบเลยนะคะ
หาไหมคะ อ่า
ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกที่ไหนอะคุณตั๊กถามดิ
ตรงนี้เขาเรียกที่ไหนคะ
ตรงนี้คลองน้อยค่ะ
เขาว่าอะไรนะคะ
หมู่เจ็ดคลองน้อย
หมู่เจ็ดคลองน้อย
ถือกล้องดีๆคุณตั๊กถือกล้องดี
อ่าหมู่เจ็ดคลองน้อย
ค่ะ
น้อยเอ่อป่าละอูใช่ไหม
ค่ะพี่นะคะเป็น
ใช่ค่ะ
แถวป่าละอู
เนี่ยเนี่ยของที่ไร่เองจะหวานกว่าพวกนั้นหน่อยพวกนั้นจะอมเยอะหน่อยนึง
ค่ะ อ่าอ่า
เอาใส่ถุง
โอเคโทษนะคะพี่รวมถุงใหญ่ให้หนูหน่อยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ามีแตงโมนะคะที่ร้านที่ไร่เขาปลูกเองนะแตงโมส้มโอ ส้มสตรอเบอรี
บอกให้อะไรนะคะ
่ แล้วก็มัน
ทำไมคะ
เผือก แล้วก็มันแก้วค่ะ อันนี้มันอะไรคะพี่เขาเรียกมันอะไรคะ
ทำไมลูก เป็นมันอ่าแครอทค่ะ
อันนี้แครอทเหรอคะเนี่ย
ค่ะ
มันแครอทใช่ไหมคะ
จะเป็นสีส้มๆแครอท
อ๋อมันแครอทเอาไปทำอะไรกินคะเนี่ย
ค่ะ ก็จะต้มแล้วเอาไปต้มแต่มากไปนึ่งไปต้มอะไร
เอาไปนึ่ง ต้มไปนึ่งได้ไหมคะทั้งหมดกี่ถุงแล้วคะเนี่ยพี่เนี่ย
เพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูมุมกล้องครูตั๊กกัน <laughs> จะได้เรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูคุณแม่ถ่ายอะไร
มาถ่ายรูป
คุณแม่ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
อ่าไม่รู้มุมกล้องครูตั๊กจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวจะไปลองตัดต่อดูนะฮะ
ดูวางตา
วันนี้ต้องสี่สิบห้าเนี่ย คุณค่ะ
ครับนี่ซื้อของหน้าสวนเลย
ผ่านมาอุดหนุนอีกนะคะ
ครับ
สี่นะคะ
เป็นไงหมดไปเท่าไหร่คุณตั๊ก
สามร้อยยี่สิบค่ะ
ซื้ออะไรมั่ง
มะยงชิดหกกิโล
อ่าโอเคกิโลละ
สามห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทใช่ครับก็พันไข่เขาบอกพันไข่ เอ่อถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ถูก
เนี่ยฝรั่งด้วยฝรั่งถูกมากค่ะยี่สิบบาทเนี่ย
เออ
จากสวนนะเนี่ย
เปรียบเทียบ
เนี่ย
สวนฝั่งนี้เหรออ๋อนี่นี่นี่สวนเขาพี่เขาอยู่ฝั่งนี้
อ่า เราชอบกินฝรั่ง
นี่ฮะ เออเราซื้อสวนแสดงว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเนี่ยข้างหน้าก็น่าจะเป็นสวนเขาเนี่ยเนาะ
มะยงชิดอ่ะ
ฝรั่ง
อ่าฝรั่ง
พันไข่เนาะ
พันไข่
ที่เราซื้อที่พิษณุโลกในสวนเท่าไหร่แปดสิบ
อ่าแปดสิบอันนี้
แต่ว่าอันนั้นพันทูลเก้าอันนี้พันไข่นะลูกเข้าไข่
อันอัน
ชิมยัง
ยังไม่ได้ชิม
ยังไม่ได้ชิมนะแต่เขาจะบอกว่าเขาบอกว่าจะมันจะเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวอม
โอ้ไม่ใช่มันจะอมอมมัน
อมเปรี้ยวอมหวานอมเปรี้ยวอมหวาน ครับ
ไปแล้วนะคะ
ไปก่อนครับไปก่อนครับไปก่อน
ครับ
ค่ะโอเคค่ะขายดีๆนะคะ
ครับไปก่อนครับบ๊ายบาย
โอเคนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมนะโดโด้พาเที่ยว
โดโด้พาเที่ยว
ครับ ไปครับอาโดปิดหน้าต่าง ไปเราเดินทางต่อครับเดินทางต่อ ก็เราก็ออกมาจาก ป่าละอูแล้วนะฮะ เข้ามา ถึงตัวเมืองเพชรบุรีหิวข้าว วันนี้น่าจะรีบเข้ากรุงเทพเพราะว่า อาจจะไปร่วมงานขาวดำ ของ เพื่อนเพื่อนครูของครูตั๊กนะฮะก็เลยมากินข้าวกลางวันกันก่อนครับมาแวะร้านนี้ เนี่ยฮะ ข้าวมันไก่ข้าวเป็ดพะโล้ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อยู่ตรงนี้ออกจากตัวเมืองเพชรบุรีมานิดนึงฮะ บรรยากาศร้านก็เป็นอย่างนี้ เขามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็มีมี เอ่อ ข้าวมันไก่ก็มีข้าวหน้าเป็ดก็มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวขาหมูก็มีนะครับ มาดูหน้าร้านเขานิดนึง นะ เป็ดก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ผมก็เลยสั่ง สั่งเป็ดเปล่าๆเป็ดสับไปจานหนึ่งเปล่าๆนี่ <laughs> ผมผมผม ซื้อคอคอหนึ่งได้ไหมสับไปให้ผมอ่าอ่าสับใส่จานให้ผมได้
ได้ค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวจะเอาคอไปกินอยากกินคอเป็ด โอ้ขาหมูก็น่ากิน หิวหรือเปล่าอยากกินทุกอย่างเลย <laughs> เห็นอะไรก็อยากกินใส่ใจหิวออกจากป่ามา
อ๋อ
ไปไปตรงป่าละอูมาฮะ
อ๋อ
ขอดูหน่อยนะฮะ
ได้ค่ะ
นี่ฮะอืมก็หั่นเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกล้วยเป็ดเปล่าๆด้วยเอาคอไปด้วย อ่ะไปเดี๋ยวไปนั่งกินที่ร้านเอ้ยไปนั่งกินที่โต๊ะหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว นี่ครับ ครูตั๊กหิวแล้วครูตั๊กสั่งอะไรไป
นั่นเล็กโอ้
เล็กโฟ โดสั่งอะไรไปก๋วยเตี๋ยวเป็ดอ่าบะหมี่เป็ด มาดูกันครับเรามาอยู่ในร้านเขา มืดๆหน่อยนะฮะข้างนอกมันสว่างมันเลยย้อนแสงใช้กล้องอันนี้ดีกว่าเห็น กล้องเมื่อกี้มันมืดไปหน่อย นี่ครับ ก็เลยสั่งเป็ด เปล่าๆเข้ามาจานหนึ่ง อืม สั่งเป็ดเปล่าเข้ามาจานหนึ่ง แล้วนี่เมื่อกี้ถามว่าเขามีอะไรเป็ดขายไหม อ่าไม่มีก็ไปดูในตู้เขาเห็นมีคอก็เลยอ่างั้นผมขอคอ คอกับปากเป็ดมาจานหนึ่ง ดู น้ำนะอ่าดูท่าทางเหมือนน่าจะอร่อยอะนะเข้มข้นนะเนาะ เป็ดพะโล้นะเข้มข้นไหม
อร่อยมาก
อืม
นุ่ม
อ่าจิ้มให้พี่โดชิมบ้างสิ เป็นไง
รอแป๊บนึง
ใช่ นี่ก็มีน้ำจิ้มเป็นน้ำส้มให้ฮะ เดี๋ยวกิน ใส่กับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ข้าวหน้าเป็ดเขาก็มีนะแต่สั่งก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆฮะ ชิม ต้องมาปรุงปรุงให้ลูกด้วย ที่นี่เขาไม่มีเครื่องปรุงมาเขาให้ไปปรุง อืม ปรุงให้ให้เลย <laughs> อร่อยไหม มีหน้าบนโต๊ะเขาไม่มีเครื่องปรุงให้เขา เอ่อให้ไปปรุงตรง ตรงตรงตรงนู้นไอ้ครูตั๊กไปปรุงอยู่ตรงนู้น ก็คงจะเรื่องของการ รักษาความสะอาดฮะก็ดีไปอย่างเหมือนกัน อืม อร่อยอ่ะเป็ดนุ่ม เป็ดนุ่ม อร่อยอร่อย เอาช้อนมาเพราะว่า อยากให้อยากได้น้ำได้น้ำ น้ำราดเป็ดเข้ามาด้วย อยากชิมแบบนี้ อืม อร่อย เย็นตาโฟครูตั๊กครับ เย็นตาโฟเขาแบบน้ำข้นๆเนาะ อากาศร้อนอบอ้าวฮะออกมาจาก ป่าละอู ปรุงแล้วใช่ไหม อืม นี่บะหมี่เป็ดของพี่โดโดทานเลยทานเลยแม่ก็ปรุงมาให้แล้ว ออกมาจากในนั้นอากาศมันเย็นน่ะหายใจโล่งโปร่งสบายดีจังเลย แล้วก็เย็นเช้าก็มีหมอกเย็นๆมาแต่ไม่ไม่หนาว แต่พอ ลงจากรถนะฮะไม่ขับรถมาตลอดทางลงจากรถ ร้อนร้อนวูบเลยร้อนอบอ้าวร้อนมาก ร้อนแบบ
ไม่เป็น
อ่าของผมอ่าคุณตั๊กปรุงมาให้ฮะทีนี้ เส้นเล็กเป็ด อืม ครูตั๊กปรุงให้ก็กินตามที่ครูตั๊กปรุงเลยแล้วกัน ครูตั๊กลืมหยิบตะเกียบมาเปล่า
ไม่เอา มีอยู่แต่ไม่รู้แต่ไม่เอา
อ่ะกินเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกินในนี้ในนี้มีไหม
ไม่มี
อ๋อในนี้มีแต่ช้อน นี่ครับ ครูตั๊กชิมเป็นไงเย็นตาโฟ เขาเหมือนกับน้ำ ขุ่นๆหน่อยนะ น้ำเขาแบบเป็นน้ำข้นเหรอ
ไม่ได้ปรุง
เต้าหู้เหรอหอมเต้าหู้ไหม
เขาไม่ดี
อ๋อเป็นหอมเต้าหู้ยี้เย็นตาโฟ โดทานเลยครับ เนาะเป็นสูตรแบบเต้าหู้ยี้เหรอเย็นตาโฟ ไม่ใช่น้ำใสๆเนาะ
อร่อยเลย
อ่าโดเนี่ยกินเป็ดนี่ได้นะเอาเป็ดนี่ใส่ หิวเหรอไม่พูดไม่จาเลยเมื่อเมื่อเช้าก็กินอาหารเช้ามานะแล้วก็มานี่คลิปก่อนหน้านี้ฮะ แล้วก็แวะซื้อผลไม้
รสชาติมันเข้มข้น
รสชาติเข้มข้นเลยเหรอ
ไม่ได้ปรุงมาก
อันนี้อันนี้เห็ดหูหนูขาวเนาะ ยูโร ให้พี่โดอีกชามไหมสั่งให้พี่โดอีกชาม โดเอาอะไรเส้นอะไร เส้นอะไร
เส้นบะหมี่เป็ด
เอาบะหมี่อีกเหรออืมเดี๋ยวสั่งให้พี่โดอีกชามนึงเมื่อเช้าเขาก็กินไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่มั้ง
อืมซอสรสเยอะอยู่
เหรอเอาให้อีกชามนึงอ่ะเพราะเดี๋ยวเดินทางอีกไกล อร่อยก็ให้เขากิน เอาอะไรบะหมี่เอาเหมือนเดิมเหรอลูกบะหมี่เป็ด จะชิมบ้างครับ ชิม ยังไม่ได้ชิมเลยครูตั๊กปรุงมา ครูตั๊กปรุงแบบไหนมาเนี่ยรสชาติของคุณหรือรสชาติของผมเนี่ย อ๋อจริงเหรอ อืม ถูกใจ รู้ว่ากินรส ผมผมผมคือกินได้แต่ว่าอย่าเค็ม ผมไม่ชอบทานเค็ม
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย
ใช่ใช่
นี่คือไม่ได้ใส่น้ำปลาเลย
ใช่ ปรุงปรุงครูตั๊กปรุงยังไงก็ได้แต่ว่าผมไม่ทานเค็มนะครูตั๊กก็จะรู้ว่าผมไม่ทานเค็ม ไม่มีตะเกียบก็ นี่แหละเอาอย่างนี้แหละ อืม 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 น้ำเป็ดเข้มข้นดีอะคุณ อร่อยอร่อย แต่ความที่เป็ดเขานุ่มอ่ะ เป็ดนุ่มเป็ดไม่แข็งฮะ อร่อยอ่ะ แต่เพื่อนอย่างงงนะ อ่าเมื่อกี้ตอนเราขับรถเข้ามาบนบนจั่วหลังคาเขาเขียนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหมคุณ ครูตั๊กก็เลยนึกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยปรากฏว่าเป็นเป็นของเจ้าของเก่า แต่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยไม่มีแล้ว แปลว่าคนแถวนี้ไม่นิยมกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะ สั่งสั่งให้ด้วย ขอบะหมี่เป็ดอีกชามครับ บะหมี่บะหมี่เป็ดอีกชามนึง อืม เดี๋ยวดู เนื้อเป็ด อืม อืม มันแบบขายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะเนาะ อร่อยให้เยอะฮะ อืม ดีผม ผมขับหนีออกนอกเมืองมาเพราะบางทีในเมืองน่ะเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวเขากินนะ อืม กินนี้ก่อน เมื่อกี้ก็ผ่านมาตรงตัวเมืองมีร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวโบราณ ก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูอะนะคนแน่นเลยอะ เราเลยไม่เข้าไป
ชอบร้านลุง
เออเพราะตอนนี้เราเห็นร้านโล่งๆมีที่จอดรถสบายๆก็รอแป๊บนะ เขาลองทำอืมตักเลย
เลย เลย
ตักเลย ไม่สั่งน้ำเหรอหรือเดี๋ยว
เล็กไม่ใช่
เออเดี๋ยว ตู้จะกินอะไร
โอ้ยต้น
อเมซอนจะกินอะไร ก็เมื่อกี้กินชามะนาวมาแล้วอ่ะ
อะไร
รั่วเลย เลย อืม คอเป็ดอร่อยอ่ะ ความเป็ดเขานุ่มมันนะคุณเนาะ เป็ดเนื้อหนังเยอะดีนุ่มดี ตัวตักเลย เอาเลยเอาเลย ไม่กินเนื้อกินคอกันเหรออ่าใส่พ่อหยอดน้ำส้มให้ละ คุณกินเป็ดด้วยสิกินเป็ดเยอะๆ เอาอีกไหมเอาเนื้อมาอีกจานไหม อืม ถ้าคุณไม่เอาเนื้อเดี๋ยวผมจะสั่งคอมาอีกจานนะ ชอบกินคอ อืม คุณไปเอา น้องครับขอขอคออีกจานหนึ่งฮะ ขอคอคอหนึ่ง คอเป็ดคอ คอเป็ด อร่อยอร่อย เป็ดอร่อยอ่ะ ตัวกินเลย ไม่เอาเนื้อเหรอ ไม่เอาเนื้อเหรอเอาคอ
แล้ว
อืมเอาเนื้อเป็ดเนื้อเป็ด อืม มาจานแล้วครับ แม่ปรุงมาให้เรียบร้อยใช่ไหม
ผม ไม่ใช่ผม
เอานี่รวมนี่นะเดี๋ยวจะได้ผมจะเอาจานมาใส่กระดูก น้องขอขอน้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งฮะขอน้ำจิ้มอีกถ้วยหนึ่งฮะ เออขอบคุณครับ ร้านนี้เขาน้ำน้ำฟรีใช่ไหมคุณน้ำบริการตัวเองบริการตนเองฟรี อืม อืม ครูตักปรุงปรุงรู้รสลูก กับสามี กินเลย เขาให้เยอะนะ ชามหนึ่งเขาให้เนื้อเป็ดเยอะนะ อืม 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 เขาไม่มีแยกเป็นตูดเป็น เป็นปีกเป็นอะไรนะฮะ เลยไปดูในถาดเขาเห็นมีแต่ เห็นมีแต่ปากกับ คอก็เลยสั่งเป็นปากกับคอเลย
เดี๋ยวออก
คนนี้สองคนนี้หนึ่ง
ออกใช่ไหมแล้วก็มีเป็ด
คอคอ
ก็เป็ดสอง
แล้วก็เนื้อ
ไม่มีน้ำนะคะสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สามร้อยยี่สิบเนาะ สามร้อยยี่สิบบาท ก็ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบบาทฮะอร่อยมาก เป็ดที่นี่เขานุ่ม นุ่มแล้วก็น้ำ น้ำเป็ดเข้มข้นมากกินหัวกินคอนี่เปื่อยเอาปากเป็ดอะไรมาดูดมาเคี้ยวเล่นได้สบายๆเลย นี่ร้านชื่ออะไรนะ
เออถ้าเป็นร้านเก่ามันชื่อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะคนก็เลยจะเข้าใจ
อันนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าไงมานี่มาร้านร้าน
เขาจะเรียกข้าวข้าวร้านข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมูแบบนี้
ร้านข้าวหน้าเป็ดข้าวขาหมู
ใช่เพราะมันจะมีป้าย
เออแล้วตรงนี้เขาเรียกว่า
หนองควงค่ะ
ย่าน อะไรนะ
เพชรบุรีหนองควงค่ะ
เพชรบุรี
ค่ะ
หนอง
หนองควง
หนองครัว
หนองควงนะคะควง
ออกจาก หนองควงคอควายวอแหวน
ใช่ค่ะ
งองูหนองควงก็ออกจากตัวเมืองเพชรมานิดนึงเนาะ
ก็ประมาณใช่ค่ะไม่ไกลมากประมาณห้ากิโล
สอง ห้ากิโล อ่าถ้าก่อนก่อนเข้าเมืองก็ต้องไปยูเทิร์นกลับมาออกจากเมืองมาห้ากิโลก็ทานได้เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันเลยค่ะ
นะ ทุกวันเนาะใครผ่านไปผ่านมาไปเพชรบุรีหัวหินอะไรแวะทานได้
ได้ค่ะ
เช้าเปิดกี่โมงอะฮะ
ตั้งแต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเปิดแล้วปิดนะฮะ
ใช่ สองทุ่มค่ะ
ปิดสองทุ่มอืม โอเคสุดยอดอร่อยมากครับ อร่อยฮะร้าน อาจจะไม่เด่นไม่ดังนะป้ายหาดูยากหน่อย แต่อร่อย ก็ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้ากรุงเทพกัน
เช่นกัน
ไม่ได้แวะอะไร ไปเรื่อยๆเพราะว่าต้องรีบไปงานขาวดำเนาะ
นะ
สวัสดีครับโดเจอกัน
เจอกันที่ต่อไปครับ
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่โดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ับ บ๊ายบายบ๊ายบาย โดครับ ถือไปขึ้นรถ น้องน้องเมื่อกี้มาขอมาขอ เอ่อว่าช่องชื่ออะไรจะไปตามไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ใช่ไหมครับอายืนหน้าตู้เป็ดเลยโฆษณาร้านตัวเองหน่อย
ใครที่ผ่านมาเพชรบุรีนะคะ อย่าลืมมาแวะ เพชรบุรีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดทอดหน้าเป็ดนะคะ อยู่ตรงขาลง ขาลงกรุงเทพนะคะ อยู่ตรงหนองพวงค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะเจ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
ไม่หยุดเลย
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ใครจะไปเที่ยวลงใต้ลงอะไรเนี่ย
อย่าลืมแวะมา
เส้นเส้นลงใต้ถ้าลงใต้ก็ก็กลับรถมาหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิด
ได้ค่ะ
อ่าถ้ากลับกรุงถ้ากลับกรุงเทพก็ก็ก็แวะเลยแวะเลยทาน
ร้านเขียนป้ายว่าร้านสุโขทัย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถออกเดี๋ยวจะจะจะถ่ายใครใครครับขอบคุณนะครับ อ่าได้ได้ เอฟ ซี ได้ เอฟ ซี เพิ่มสองคน ครับ บ๊ายบาย นี่ฮะแล้วก็ยังจะมีขนมมีอะไรต่างๆก๋วยเตี๋ยวก็มี แต่เด็ดอะเป็ดเด็ดมากเลยแต่เสียดายไม่ได้ชิมขาหมูไม่มีไม่มีท้องแต่ดูดูดูแล้วน่าจะอร่อย <laughs> น่าจะอร่อย
ขาหมูที่นี่ขายดี
อ่านะเนาะ ครับขอบพระคุณมากครับกันแล้วก็สนับสนุนกันหน่อยฮะร้านเขาเดี๋ยวดูดูตรงป้ายหน้าร้านมันมีคำว่าสุโขทัย เมื่อกี้ครูตั๊กยังเผลอไปสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแต่ดีแล้วล่ะ เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ด อร่อยมากเย็นตาโฟเป็นไงคุณ เย็นตาโฟก็อร่อยมากครับเนี่ยมองไปจะเห็นจะเห็นข้าง ตรงนี้มันเขียนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยเนี่ย ข้างบนเนี่ยจะเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแต่ว่า ไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะ ให้มองป้ายนี้ให้มองป้ายนี้ครูตั๊ก
ข้าวมันไก่ข้าว
อ่ะ อ่ะครูตั๊ก มองไม่เห็นยื่นยื่นกล้องออกไป ยื่นกล้องออกไป
เนี่ย
ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็นี่มาเนี่ยถ้าถ้ามองมาจะเห็นป้ายอันนี้อ่ะเย็น
เย็นตาโฟเด็ดมากเย็นตาโฟ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
เออป้ายอย่างนี้เห็นป้ายนี้ปุ๊บ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยร้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะร้านก็จะเป็นอย่างนี้ร้านเขา นี่เลยแต่อย่าเผลอไปสั่งก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะ กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดดีกว่าอร่อยกว่าครับ เขาบอกว่าให้กลับรถตรงสะพานหนองหญ้าปล้องอ่ะถ้ามาจากกรุงเทพนะ กลับรถตรงสะพานหนองหญ้าปล้อง
ก็อร่อย
เป็ดแต่ผมติดใจเป็ดนะฮะ ให้ดูบรรยากาศของ เนี่ยจะมีสะพานกลับรถไกลๆเห็นไหมเพื่อนๆ ก็ไปกลับรถสะพานหนองหญ้าปล้องเลยร้านก็อยู่ตรงนี้ครับ มาแวะมาชิมแวะมาชิม ใครที่ไปเที่ยวไปอะไรนะหรือแวะขากลับก็ได้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย